ของเสือน่ะกดออกมาเสือ
ไหน
กดสีแดงทำไมไม่ได้เห็นตัวหนังสือ
นี่ไง
โอ้
<laughs> ของเสือตายแล้ว แต่ตัวหนังสือมันมองมันมองไม่ค่อยชัดมันเล็ก
โอ้
นี่แม่ถิน
หาดู
นี่
ไป
สีทองนี่ไง
โอ้นี่เนาะสีทอง
gold gold แปลว่าทอง
โอ้ไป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 
สีทอง
เสือเอาสี
เหลืออีกประมาณแปดสิบถังเด้อ
เฮ้ย เฮ้ยเหลือให้เหลือ
เร็วแล้ว
ไปเราก็จะตามเสือไป
นี่คนหนัก
ใครหิ้วใครหิ้วสีได้แสนวิว
ใช่อ้าวเราก็จะมานะคะหิ้วสีไป ให้ทีมช่างปั้นนะคะอยู่ที่องค์ปู่เนาะ เราก็จะหิ้วไป หิ้วไป นี่นะคะ ไปแล้วเสือพาไปแม่บุญถินกกอก เราก็จะขึ้นไปข้างบนแล้วเนาะ เสือ
เมื่อย
อ้าวเสือเมื่อยแล้ว
เดี๋ยวเราตั้งกล้องไว้ตรงนี้เนาะนะฮะ เอฟ ซี ก็จะได้เห็น นะฮะองค์ปู่สวยงามนะฮะจากมุมนี้นะฮะเดี๋ยวเราก็จะเดินขึ้นไปนะฮะ โอ้โหอีกแปดสิบกระป๋อง
ได้อีกบ่เสือ
พูดจริงพูดเล่นครับ
ฮะ ทางนี้ก็ได้ยินเสียงมาแล้ว บอกว่าจะไปทางลัดโอ้โหแบกมาเลยเหรอคะ โอ้ แอดเคยบอกว่าให้แม่ดาแบกอยู่แม่ดาบอกว่าแบกไม่ไหว เพิ่นว่าแบกรถที่ได้แปดนาทีเพิ่นว่า
เออ เฮ้ยเฮ้ยนี่เพิ่งห้านาทีนี่หว่า
ไม่ให้แม่ดาแบกนะถึงตอนเย็นไม่รู้จะถึงหรือเปล่า ยังเหลือเยอะค่ะไปช่วยกันขนเลยค่ะ
ที่ผมยกถังใหญ่เพราะอะไรอยากได้สามสิบล้าน
ครับ <laughs> ยกทางใหญ่จะได้สามสิบล้าน
แบกถังใหญ่เลยเนาะ
ยากมาก
โอ้ย
หล่นก็หล่นบ่ได้
อ้าวอ้าวอ้าวลืมเห็นขอไป
สีสีหลุดสีสีหลุดแตก เป็นทั้งปีบ
ไปไป
เดี๋ยวช่างทำเถอะค่ะเดี๋ยวช่วยขนขึ้นไปให้ค่ะ
ถ้าช่างใช้สีไม่หมดก็โทษช่างได้ครับ
ถ้าใช้ไม่หมดก็เอาคืนมา
ช่วยกันขนนะคะ
โอ้บอกครับ
ทำไมเยอะจัง
นี่นี่นะคะ
โอ้ย หูหลุด
หูหลุดด้วย
อันไหนหูหลุดก็อุ้มเอา
แล้วก็เป็นแรงร่วมมือร่วมใจกันนะคะโอ้
หูหลุด โอ้ยังเหลือไว้อีกอยู่เนาะ
my god
พี่เสือก็บอกหิวกู
ตอนนี้รองพื้นด้วยสีเหลืองนะคะ
ยังจงไว้ให้อยู่ดินี่ โอ้หูมันหักเด้
สีเหลืองเข้มเลยนะคะ
อ่า
ลากลากสายน้ำมาทีนี้
เออ โล่งแล้ว
ลากสายน้ำมาลูกพี่
เอาสาย
ลากมาเขาจะรดน้ำ
สายยางครับ
เรารดน้ำแล้ว
ไปสาม นี่ได้อันนี้มันคมเลย ไปสามหมดเลยครับ
อืมเพราะมันโดนแดดแรง
ป๊า ด สวยงามมากเลยเนาะ
แม่ไปไหนแม่บุญทินบ่
จ้า
เอาเลย
นี่เป็นการลงรองพื้นที่สีที่สองแรกก็คือสีขาว สีสองนี่ก็สีเหลืองนะคะ
นะวันนี้ก็แปลกมากเลยนะทุกคน คุณลุงใส่เสื้อสีเหลืองมาด้วยเนาะนะครับ นะ เอฟ ซี คอยมาดูนะ คืนนี้นะครับ นะยามที่องค์ปู่ นะที่ทีมช่างเขาเปิดไฟเนาะนะ ไฟจากสปอตไลท์นะฮะที่ส่องมาที่องค์ปู่นะที่เป็นสีเหลืองนะจะสวยงามขนาดไหนนะฮะ
ลุงจะรดน้ำต้นไม้ครับ
โอ้ลุงจะรดน้ำต้นไม้
แม่บุญถินจะรดตรงไหนก่อน
เปิดเลยไหม เดี๋ยวไหม
ปลายน้ำ
ไปแล้วไปแล้วครับ เออพอดีเลยกูคืนยังเลยเสื้อลุง
พอดีเป๊ะเลยเนาะเป็นเรื่องเหลือเชื่อจริงๆวันนี้ ลุงใส่เสื้อเหลืองมา <laughs>
ทั้งหอบทั้งหิ้วนะแม่ดานะ เอาเอา
ตาดำรดน้ำ
คุณลุงนี่เป็นได้ทุกอย่างเลยเนาะ
ได้ทุกไปเป็นได้ทุกอย่างเพื่อเธอ
เป็นไปทั้งแก๊งเลยนะลุง
ไปไหนกัน
ไปช่องลุงไหม
อ๋อ
มี เอฟ ซี แนะนำให้ลุงซื้ออะไรนะสปริงเกอร์สปริงเกอร์
ยังยังไม่ติดสปริงเกอร์หรอกซื้อหัวฉีดมาก่อนเอาพุ่งพุ่งมันจะได้ลดง่าย
สปริงเกอร์มันจะมาสู้คนรถได้ไง
ค่ะ
เห็นไหม เอฟ ซี ลุงบอกแล้วสู้คนได้ไง
เอาหัวฉีดที่มันพุ่งพุ่งเหรอลุง หัวฉีดแบบรถผักน่ะ ถ้าไปตลาดไม่ได้จะหาซื้อมาอยู่
สู้สปริงบนหินไม่ได้หรอก
ค่ะ
สปริงฮันนี่
ถ้าน้ำมันแรงนะได้แต่น้ำมันไม่ค่อยแรง
สปริงดา
มันก็แรง
สปริงดาด้า
ค่ะ
จะสู้สปริงพวกนี้ได้ไง
สปริงเกอร์มันอยู่กับที่เนาะ สปริงหินนี่มันต้องเดินอ้อมองค์ปู่และสปริงหินสปริงฮันนี่นะ
อะไรก็สปริงเกอร์สปริงเกอร์ เนี่ยพอรอสปริงเกอร์เนี่ยขาวอย่างเงี้ย
นี่แหละเขาติดลำบงแล้วลำบนแล้ว
เนี่ยสู้สปริงคนได้ไงเนี่ย ดาวเรืองเหี่ยวไปแล้วเนี่ย
แดดแรง
แดดมันแรงค่ะ
ล้มแล้วแหละนั่นแหละ ถ้าจะตั้งไว้อย่างนี้ต้องเจาะก้นถุง ถ้าไม่เจาะเรียบร้อย
แล้วจะปลูกเมื่อไหร่ลุงในแถวโคก
เจาะตั้งไว้อย่างนี้แหละแต่ว่าเจาะก้นถุงเอาคัตเตอร์มาเจาะก้นถุงแล้วตั้งไว้ ให้มันดูดกินน้ำ
ก็ขุดลงไปนิดนึง
จ้าทำเลย จ้าแล้วทำเลย
ค่ะ
ทำทันทีค่ะ
ลุงรดน้ำอยู่เดี๋ยวเปียก
โอ้ยพอเปียกกู เยอะแยะเจ้าก็อย่ามาปลูกตรงนี้ดิ โอ้ยค่อยรดอยู่ตรงนี้มาปลูกตรงนี้มันก็ แหมจะพูดไงเนี่ย
ตรงนี้ลุงก็ใส่สีเหลืองเลยวันนี้ ถ้ากางเกงเหลืองนี่โอ้โห
เนี่ยพวกนั้นอย่าอย่าที่ไปนั่นมันยังไม่ฟื้นตัว
ย่าก็กำลัง
ฟื้นตัวเนี่ยเนี่ยฟื้นตัวแล้วเนี่ยฟื้นตัวแล้ว
ตรงนี้มันเป็นตรงที่ต่ำไง
ฟื้นตัวแล้ว
ที่อยู่สูงสูงอ่ะเขาก็จะ ติดยากหน่อย
ดาวเรืองสีนี้สวยเนาะ สวยเนาะ
โอ้โหสวยงามมาก
สวยนะนี่ดาวเรืองสีนี้สวย เออ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปให้กับเสือพาไปนะฮะ ขอบคุณที่ช่วยดูโฆษณาให้นะครับ
ตามนั้นเลยเนี่ยฝีมือผม
นึกว่าจับเป็นหมวดหมู่ไป
ต้นไหนมันสูงมันล้มเนี่ยมันต้นสูงสูงอยู่นี่มันล้ม
นี่ดอกสวยจังเลย
เนี่ยสวยนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยสีเหลือง